ต้องให้เห็น
ขับต่อไปบนแบงบัวทองอีกแปด
เห็นอยู่
เออ
กิโลเมตร
แดงบัวทอง
เอาเอาเอา เอาลูกสาวมาครับวันนี้ สองสาว วันนี้ไม้กันสั่นก็ไม่ทำงานครับ มาเดินในกรุงเทพนะครับ กลางกรุงเทพมหานครเลย เราจะไปพาหุรัดกันครับ ครับผมนี่ลูกสาวนะครับสองคน พี่มีนกับพี่มิ้น คนโตกับคนกลางวันนี้พามาเดินพาหุรัดนะครับ เดิน เลือกซื้อของ วันธรรมดาวันธรรมดา วันปกติครับวันนี้ เดี๋ยวกลับไปก็ต้อง ไปทำงานครับ หาร้องเพลง <laughs> อาชีพนักร้อง แต่วันนี้วัน ธรรมดา มาซื้อผ้าไปตัดชุดนะครับ ตัดชุดนักร้อง ชุดแดนเซอร์
แม่บอย อะไรครับ ผ่านผมเมื่อวาน เมื่อวานผ่านยัง
ไม่เราไปได้นี่มันเป็นไร
ยังผู้ เป็นเลย มันน่า อ่าบอกหางานให้ทำไหม โอ้นะวันจันทร์วันจันทร์ รู้นะ
อืมอันนี้อันนี้ร้านอะไร
บ้านเหรอนะ
อะไรดอก
มาตั้งเม็ดละเก้าแปดนะ
ฮะ
เก้าสิบแปดบาท
มันมีอีกเนื้อหนึ่งไหม
เออทำละเลยดิ
อยู่ไหน
ตามนี้ กัปตันจะแสงนะแสงที่
โอเคหยิบผิด sorry
ไม่เป็นไร เฮ้ยนี่ไปไหนนี่
นี่
เออทำละเลยเดี๋ยว
มีสีม่วงไหม
ไม่ ไม่มีแค่นี้ หนึ่งสองสามสี่ ม่วงใส่ดูไหม
อันนี้ใครไหม
สามอย่างร้อยหนึ่ง
เยอะลดได้นะคะค่ะ ตรงปกอยู่เอ้ยนานๆมีคนชมตรงปก เฮ้ยในรูปลงทุนไปเยอะนะสองพัน ในรูปลงทุนไปเยอะนะสองพันเลยนะ
ช่างกอดแล้วนะ
เออช่างงอนแล้วนะ เออคุณแม่ช่วยดูให้หน่อยค่ะเออเมื่อไหร่จะทำงานอยู่ปะเนี่ย
ค่อยๆตั้งสติใจเย็นๆอย่า
ไม่เอา
ใจร้อน
เนาะอย่างเงี้ย
มันก็สวยคือหนูว่าไม่รู้ว่าเขาจะเอาแบบ รอบที่แล้วคือตัดไปแล้ว
ค่ะ
สามสิบชุดเป็นลายประมาณนี้
เออ
เขาเลยบอกว่าอยากได้
อืม เนี่ยสะใจแน่ เอาฟ้าเหลืองให้ลูกค้าดูหน่อยดิ นั่นแหละนั่นแหละที่ดึงอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ฟ้าเหลืองเออลองดึงให้ลูกค้าดูดิ เออลองดึงดินั่นน่ะสวย
อ๋อลูกพี่เหรอ ลูกพี่มาพี่อยู่ไหนเนี่ยสองวันเลยเหรอ นี่ลูกพี่นี่เหรอ รู้จักฟังเหรอครับ
เขาคุ้มข้างเขาทำร้ายข้าวของภายในบ้านแล้วก็ ทำร้ายคนอื่น
ส่วนพี่สาวของผู้ก่อเหตุนะฮะยอมรับว่าน้องเนี่ยคุ้มคลั่งเป็นประจำ
ไปบางเขาเดินแล้วไม่ดีไว้ เสียไปห้าร้อยก็ให้เขารับหายจับไป มันจับเรียงมัด เชือกละ เลย เลยบางเขาบอกว่า ที่เหมือนรักเป็นสัตว์นะเออ แล้วมามาหาหมอประยุทธ์นั้นเนี่ยโชคดีของญี่ปุ่น
ใช่
ไม่สิบสองก็สิบสี่ใช่ไหม แต่มันไม่สิบใช่ปะ
โอ้อันนี้แหละสองหลาได้ตั้งเป็นสิบตัว เอาสามอันก็ได้ ร้อยหนึ่ง อีมินบอกว่า เหมือนผู้ใหญ่บ้าน
มูลค่า หกร้อย บาท จากราคาปกติรวมของแถม สี่พันสองร้อย บาท แต่เราให้คุณจ่ายเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น
I'm not ordering it another gram.
ติดนิดหน่อย
อุ้ยอันนี้คือสวยนะเนี่ย
อืม
นี่ไหมถ่าย
เส้งชง
ว้าว
แล้วมันมืดไหม
ไม่มืดหรอก ตุกตุกไทยแลนด์
เนี่ยถ่ายให้เห็นนะ
อ้าวใครโทรมา ฮัลโหลค่ะ ค่ะ เท่าไหร่คะ
เห็นตุ๊กตุ๊ก